ก่อนอื่นเลยนะครับคงต้องบอกสุขสันต์วันเกิด Happy Birthday ให้กับไททันคาเมราแมนย้อนหลังกันด้วยนะเนื่องจากว่าทุกวันที่ 9 พฤษภาคมตามเวลาในบ้านเราเนี่ยก็คือวันเกิดของพี่ใหญ่ไททันคาเมราแมนนั่นเองซึ่งวันเกิดปีนี้ของพี่แกนะครับก็ครบรอบ 1 ขวบของไททันคาเมราแมนกันแล้วนะ และส่วนเนื้อหาคอนเทนต์ในคลิปนี้นะครับสืบเนื่องจากคุณดาฟักบูมเนี่ยเขาได้ลงคลิปรวม episode ของ EP ที่ 73 นะครับผมซึ่งบอกเลยว่าในคลิปรวม episode นั้นก็มีฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับแถมเป็นฉากลับที่มีความสำคัญต่อเนื้อเรื่องเป็นอย่างมากเลยนะแล้วนอกจากฉากลับแล้วเนี่ยผู้ชมยังจำสิ่งที่ผมพูดเอาไว้เกี่ยวกับฉากการต่อสู้ของเหล่าไททันและเจ้าจีเหลี่ยมได้หรือเปล่านะครับที่คลิปก่อนหน้านี้เนี่ยผมบอกว่าเป็นฉากการต่อสู้ที่ไม่ค่อยสมศักดิ์ศรีเท่าไหร่นะมันดูแบบแปลกๆยังไงไม่รู้เลยครับซึ่งตรงจุดนี้เนี่ยทางคุณบูมเองก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะเพราะว่าในคลิปรวม episode นี้นะครับทางคุณดาฟักบูมเนี่ยได้มีการปรับเพิ่มรายละเอียดต่างๆในฉากการต่อสู้ของเหล่าไททันและเจ้าจีเหลี่ยมนะครับเยอะแยะมากมายเลยนะซึ่งจากที่ผมนั่งไล่ดูเนี่ยก็มีมากกว่า 10 จุด 10 ฉากกันเลยทีเดียวที่ถูกปรับเปลี่ยนใหม่นะครับและหลังจากการปรับเปลี่ยนปรับปรุงแล้วเนี่ยฉากการต่อสู้ก็ดูสมศักดิ์ศรีมากยิ่งขึ้นนั่นเองและหากพร้อมกันแล้วนะครับมีฉากไหนบ้างที่คุณดาฟักบูมเนี่ยได้ปรับเปลี่ยนปรับแต่งใหม่นะครับแล้วฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะมีความลับอะไรซ่อนอยู่หรือเปล่าเดี๋ยวผม guywalker จะพาคุณผู้ชมไปดูเนื้อหาเหล่านั้นทั้งหมดเลยนะครับในคลิปนี้แต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยรบกวนผู้ชมกดไลค์กด Subscribe ให้กับคลิปนี้นะครับเพื่อที่ผม guywalker จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับ และก่อนที่เราจะไปดูฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามานั้นนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยเรามาดูฉากการต่อสู้ของเหล่าไททันกับจีเหลี่ยมนะครับที่ทางคุณดาฟักบูมได้แอบปรับปรุง detail รายละเอียดเข้ามานะครับมากกว่า 10 จุดเลยทีเดียวจุดแรกเนี่ยจะอยู่ช่วงนาทีที่ 4.50 นะครับจะเป็นฉากที่เจ้าจีเหลี่ยมเนี่ยได้เผชิญหน้ากับไททันทีวีแมนนะโดยจีเหลี่ยมเนี่ยก็ยิงเลเซอร์เข้าใส่ไททันทีวีแมนนะครับส่วนไททันทีวีแมนเนี่ยก็ฉายแสงสีแดงเข้าใส่จีเหลี่ยมเว้ยแต่ว่าฉากนี้เนี่ยจีเหลี่ยมมันก็ได้ใช้เหลี่ยมนะครับส่งลูกบอลแปลกๆเข้าไประเบิดในลำตัวของไททันทีวีแมนนะแล้วจากนั้นเนี่ยจีเหลี่ยมก็ถูกพี่รองยิงกระสุนปืนเข้าใส่นะครับแต่ว่าจีเหลี่ยมก็สามารถกางโล่กันเอาไว้ได้นะแต่ว่าในฉากนี้นะครับในฉบับแก้ไขเนี่ยไอ้เจ้าจีเหลี่ยมนะครับหลังจากที่ไททันทีวีแมนถูกเหลี่ยมระเบิดตุ้มตามไปนะครับจีเหลี่ยมก็ถูกกระสุนปืนยิงเข้าใส่เต็มหัวเลยนะไป 2-3 นัดก่อนที่จีเหลี่ยมเนี่ยจะกางโล่ในภายหลังนะครับ จุดต่อไปนะครับเหตุการณ์จะต่อเนื่องจากฉากเมื่อตะกี้เลยและหลังจากที่พี่รองของเราเนี่ยยิงกระสุนปืนเข้าใส่เจ้าจีเหลี่ยมนะครับมันก็กางโล่กันไว้ได้ไว้และพร้อมกันนานนะครับมันก็ได้ยิงแสงเลเซอร์เข้าใส่พี่รองของเรานะครับพร้อมๆกับก้อนพลังงานสุดเหลี่ยมของมันเองนะแต่ว่าในฉากนี้เนี่ยเดิมทีนะครับเราจะไม่เห็นว่าไททันสปีกเกอร์แมนเนี่ยเขาโดน damage ไปมากแค่ไหนนะแต่ว่าในเวอร์ชั่นปรับปรุงเนี่ยจะมีฉากที่พี่รองของเราถูก damage จากระเบิดลูกนั้นนะครับตุ้มตามตุ้มตามร่วงลงพื้นนะ จุดต่อไปนะครับที่มีการปรับปรุงก็อยู่ในนาทีที่ 5.5 วินาทีเลยนะจะเป็นฉากที่จีเลียมเนี่ยได้ยิงก้อนพลังงานสุดเหลี่ยมของมันนะครับเข้าใส่ไททันคาเมราแมนนะแต่ว่าพี่ใหญ่ของเราเนี่ยก็รู้ทันนะครับสามารถปัดลูกพลังงานลูกนั้นออกไปได้นะครับพร้อมกับทำมือจุๆนะประมาณว่าฉันรู้ทันแกหรอกนะอะไรประมาณนี้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยจีเหลี่ยมก็ได้ยิงแสงเลเซอร์เข้าใส่ไททันคาเมราแมนนะครับซึ่งนี่ก็คือฉากจากเวอร์ชั่นเดิมนะแต่ว่าในเวอร์ชั่นใหม่ที่มีการปรับปรุงแล้วเนี่ยหลังจากที่ไททันคาเมราแมนสามารถปัดก้อนพลังงานก้อนนั้นได้ใช่ไหมพี่แกก็ทำนิ้วจุๆเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าฉากหลังจากนั้นเนี่ยก่อนที่จีเหลี่ยมจะยิงปืนเลเซอร์เข้าใส่ไททันคาเมราแมนนะครับก็มีแขนของไททันทีวีแมนเนี่ยได้ปาดแปดมีดทะลุมิติลงใส่เจ้าจีเหลี่ยมนะครับแต่ว่าจีเหลี่ยมก็สามารถหลบไปได้แบบฉิวเฉียดนะแถมหลังจากนั้นเนี่ยจีเหลี่ยมก็ถูกกระสุนของไททันทีวีแมนยิงเข้าใส่อีกนัดหนึ่งเช่นกันนะครับ จุดต่อไปนะครับที่มีการปรับปรุงจะอยู่ในนาทีที่ 5.15 วินาที ในฉากนี้เนี่ยไททันทีวีแมนได้พุ่งเข้าใส่เจ้าจีเหลี่ยมนะครับแต่ว่าจีเหลี่ยมก็หลบไปได้เว้ยทำให้ไททันทีวีแมนเนี่ยถึงกับต้องคลุกฝุ่นนะครับแล้วจากนั้นไททันคาเมล่าแมนก็ยิงลูกพลังเข้าใส่จีเหลี่ยมนะครับซึ่งก็โดนเต็มๆแต่ว่าจีเหลี่ยมเนี่ยก็สวนกลับด้วยปืนเลเซอร์นะครับและในขณะที่กำลังยิงปืนเลเซอร์อยู่นั้นไททันสปิเกอร์แมนก็เข้าข้างหลังนะพร้อมกับพัง jetpack ของจีเหลี่ยมนะครับทำให้มันเนี่ยร่วงลงมานะครับแล้วก็ต่อสู้กับไททันสปิเกอร์แมนอยู่พักหนึ่งนะซึ่งนี่นะครับก็คือฉากเวอร์ชั่นเก่านะแต่ว่าในเวอร์ชั่นปรับปรุงเนี่ยในฉากนี้นะครับหลังจากที่ไททันทีวีแมนพี่แกได้กระโดดคลุกฝุ่นไปเนี่ยไททันคาเมล่าแมนก็ยิงก้อนพลังงานเข้าใส่นะครับแต่รอบนี้จีเหลี่ยมสามารถกางโล่กันไว้ได้เว้ยและในขณะที่จีเหลี่ยมกำลังยิงแสงเลเซอร์เข้าใส่ไททันคาเมล่าแมนเนี่ยไททันทีวีแมนก็ยิงกระสุนเสยหน้ามานะครับแต่ว่าจีเหลี่ยมก็สามารถเงยหน้าหลบวิธีกระสุนไปได้นะและพอจีเหลี่ยมถูกพัง jetpack ตกไปยังพื้นแล้วเนี่ยไททันคาเมล่าแมนก็ยิงก้อนพลังงานมาเป็นก้อนที่2นะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยพี่แกยิงมาก้อนเดียวใช่ไหมแต่พอตกพื้นรอบนี้ยิงมาอีกลูกหนึ่งนะครับแต่ว่าจีเหลี่ยมก็สามารถกางโล่กันเอาไว้ได้แบบไม่ต้องหันมามองด้วยซ้ำนะ ฉากต่อไปนะครับที่มีการปรับปรุงใหม่จะอยู่ในนาทีที่ 5.42 วินาทีนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยจะเป็นฉากที่ไททันสปิเกอร์แมนถูกปรสิตเข้าสิงร่างกายอีกครั้งหนึ่งนะแล้วจากนั้นพี่แกก็พุ่งเข้าใส่ไททันทีวีแมนนะครับพร้อมๆกับยิงปืนเข้าใส่ไปด้วยนะแล้วจากนั้นไททันทีวีแมนก็หมุนตัวห 180 องศานะครับพร้อมกับปาดแป้ไททันสปีกเกอร์แมนร่วงลงพื้นระเบิดตุ้มตามนะแล้วจากนั้นเนี่ยภาพจะตัดไปที่เจ้าจีเหลี่ยมกับไททันคาเมราแมนนะครับที่ต่อสู้กันอยู่นั่นเองแต่เดี๋ยวก่อนครับในฉากนี้เนี่ยมันมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะหลังจากที่ไททันสปีกเกอร์แมนถูกปรสิตเข้าควบคุมร่างกายใช่ไหมพี่แกก็พุ่งเข้าใส่ไททันทีวีแมนนะครับแต่หลังจากที่ถูกทีวีแมนปาดแป้ลงไปเนี่ยบริเวณหลังเขานะครับก็มีเหล่า Skibidi Toilet ลูกน้องของเจ้าจีเหลี่ยมเนี่ยโผล่ออกมามากมายหลายตัวนะครับซึ่งก็รัวเลเซอร์เข้าใส่ไททันทีวีแมนนะแล้วจากนั้นภาพถึงตัดมาที่เจ้าจีเหลี่ยมและไททันคาเมล่าแมนนั่นเองครับ ต่อไปครับฉากที่มีการปรับปรุงแก้ไขภายหลังนะจะอยู่ในนาทีที่ 6.28 วินาทีนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยเหตุการณ์ในตอนนี้นะครับไททันคาเมราแมนก็พลาดท่าใช่ไหมถูกเหลี่ยมเหล่าโถส้วมนะครับทำให้ขาระเบิดไม่สามารถยืนได้เว้ยและจากนั้นเนี่ยพี่แกก็ถูกคลุกวงในโดยเจ้าจีเหลี่ยมนะครับแล้วจากนั้นพี่แกก็สามารถยุมหัวจีเหลี่ยมเอาไว้ได้นะแต่ว่าจีเหลี่ยมมันก็ไม่ยอมนะครับมันได้ยิงแสงเลเซอร์เข้าใส่ไททันคาเมราแมนระยะเผาขนนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยไททันสปีกเกอร์แมนก็มาช่วยไททันคาเมราแมนเอาไว้ได้ทันนะครับเกือบตุยเย่ไปแล้วแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยมีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับหลังจากที่ไททันคาเมราแมนพลาดท่าล้มลงไปนอนกับพื้นใช่ไหมก็ถูกจีเหลี่ยมเข้าคลุกวงในเหมือนเดิมนะครับแล้วในฉากที่ไททันคาเมราแมนเนี่ยสามารถยุมหัวจีเหลี่ยมเอาไว้ได้ใช่ไหมตัวละครทั้งสองตัวนี้นะครับเขาก็ยิงปืนเลเซอร์สวนใส่กันเว้ยโดยที่จีเหลี่ยมเนี่ยก็ยิงใส่ไททันคาเมราแมนแบบเดิมเลยนะครับที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยคือทางไททันคาเมราแมนก็ยิงปืนเลเซอร์สวนกลับเข้าใส่จีเหลี่ยมเช่นกันนะแต่ว่ากระสุนของไททันคาเมราแมนมันลอยทะลุแก้มของจีเหลี่ยมไปนะครับ ฉากต่อไปนะครับที่มีการปรับปรุงแก้ไขนะจะอยู่ในนาทีที่ 6.50 วินาทีนะครับซึ่งจากเดิมเนี่ยในฉากนี้นะครับพี่รองหรือว่าไททันสปีกเกอร์แมนของเราเนี่ยก็ถูกเจ้าจีเหลี่ยมเซตยอสูตรต่อ2ห่อ4ห่อใส่ไข่นะครับผมซึ่งจากเดิมเนี่ยในฉากนี้นะเรามองอะไรกันแทบไม่เห็นเลยนะครับเนื่องจากว่ามันมีเอฟเฟกต์มีประกายไฟมีควันเนี่ยพวยพุ่งออกมาหนาเกินนะแต่ว่าในเวอร์ชั่นปรับปรุงนะครับในฉากนี้จะมีการลดเอฟเฟกต์ไฟและควันลงนะครับทำให้ในฉากนี้เราจะได้เห็นกับการสูญเสียขาของไททันสปีกเกอร์แมนแบบชัดเจนเลยนะว่าจีเหลี่ยมเนี่ยมันใช้ปากงับขาขาดงับขาขาดทั้งสองข้างเลยนะ ฉากต่อไปนะครับที่มีการปรับปรุงแก้ไขจะเป็นฉากของไททันทีวีแมนจากนาทีที่ 7 เป็นต้นไปเลยนะครับจากเดิมเนี่ยเราจะเห็นไททันทีวีแมนก็ตอนที่ไททันสปีกเกอร์แมนถูกปรสิตเข้าสิงอยู่ใช่ไหมแล้วโผล่มาอีกทีนึงเนี่ยก็หลังจากที่ไททันสปีกเกอร์แมนถูกเซตหยอกไปเรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งพี่แกเนี่ยก็ได้ปาดแป้ดดาบพร้อมกับอาวุธลับเข้าใส่เจ้าจีเหลี่ยมนะแต่ว่าจีเหลี่ยมก็สามารถบินหลบไปได้ทุกดอกเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยไททันทีวีแมนก็ได้เปิดใช้แสงสีแดงนะครับเข้าใส่เจ้าจีเหลี่ยมนะแต่ว่าในฉากนี้เนี่ยมันก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะครับเริ่มจากที่ไททันทีวีแมนเนี่ยเขากลับมารอบที่ 2 เลยนะในเวอร์ชั่นใหม่เนี่ยตามร่างกายของไททันทีวีแมนเขาจะมีประกายไฟโพยพุ่งออกมาเว้ยเป็นบาดแผลจากการต่อสู้กับเหล่า Skibidi Toilet ลูกน้องของเจ้าจีเหลี่ยมนั่นเองแถมในฉากนี้เนี่ยในขณะที่พี่แกปล่อยอาวุธลับออกมานะครับอาวุธลับของพี่แกนั้นก็ไปจกเอาเกราะของเจ้าจีเหลี่ยมติดกลับมาด้วยเว้ยซึ่งในเวอร์ชั่นเดิมเนี่ยมันไม่มีนะครับ แถมก่อนที่ไททันทีวีแมนจะฉายแสงสีแดงเนี่ยในฉบับปรับปรุงนะครับมันก็มีเจ้าคนโถส้วมเครื่องบินพุ่งเข้าชนจากข้างหลังนะครับระเบิดตุ้มแถมพี่แกเนี่ยยังใช้ดาบปาดแป้ดเจ้าโถส้วมพีชีพระเบิดไปอีกลำหนึ่งนะครับแล้วหลังจากที่พี่แกได้ฉายแสงสีแดงไปแล้วเนี่ยตัดภาพไปที่จีเหลี่ยมอีกทีหนึ่งนะครับก็มีเครื่องบินพีชีพมากมายหลายลำเลยนะที่ถูกลำแสงสีแดงล่วงระเบิดลงไปนะครับแถมในฉากนี้เนี่ยจีเหลี่ยมก็มีการกางโล่ป้องกันเอาไว้ตลอดเวลาอีกด้วยนะ และต่อไปครับจุดสุดท้ายที่มีการปรับปรุงใหม่นะก็คือเหตุการณ์หลังจากนี้เลยนะครับจากเดิมเนี่ยพอจีเหลี่ยมมันถูกแสงสีแดงเข้าไปใช่ไหมก็มีลูกน้องของมันเนี่ยบินเอาอุปกรณ์เสริมมาให้กับเจ้าจีเหลี่ยมนะครับซึ่งอุปกรณ์เสริมมันนั้นก็คือไอพ่นขนาดใหญ่นะจนสุดท้ายเนี่ยเจ้าจีเหลี่ยมก็สามารถหลบหนีไปได้นะครับโดยการพุ่งชนไททันทีวีแมนคลุกฝุ่นไปอีกหนึ่งรอบนะแล้วจากนั้นเนี่ยไททันทีวีแมนก็โมโหมากเลยนะพี่แกจึงได้ใช้ดาบปาดแป้ตึกที่อยู่แถวนั้นนะครับเพื่อเป็นการระบายอารมณ์นั่นเองแต่ว่าในฉากนี้เองเนี่ยก็มีการปรับปรุงเล็กน้อยนะหลังจากที่เจ้าจีเหลี่ยมเนี่ยสามารถหลบหนีไปได้นะครับโดยการพุ่งชนไททันทีวีแมนไป1ดอกนะพอไททันทีวีแมนลุกขึ้นมาได้เนี่ยมันก็มีกลุ่ม Skibidi Toilet ขนาดธรรมดาเนี่ยอยู่บนดาดฟ้าตึกเว้ยพี่แกจึงได้ใช้ดาบปาดแป้นะครับระเบิดตุ้มตุยเย่ยกตี้เลยนะ แล้วจากนั้นเนี่ยพี่แกก็คามุยหายไปนะครับพร้อมๆกับไฟที่ลุกไหม้อยู่ตามร่างกายนั่นเอง ซึ่งนี่นะครับก็น่าจะเป็นฉากทั้งหมดที่ถูกคุณดาฟักบูมเนี่ยปรับปรุงภายหลังนะผมตกหล่นฉากไหนก็พิมพ์บอกผมเอาไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับส่วนต่อไปเนี่ยเราไปดูฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามากันหน่อยดีกว่า ว่ามีเนื้อหาอย่างไรกันบ้างนะครับซึ่งฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นเหตุการณ์ต่อท้ายจาก EP ที่แล้วเลยนะครับหลังจากที่เจ้าจีเลียมเนี่ยสามารถหลบหนีไปได้นะครับทางไททันทีวีแมนเนี่ยก็น่าจะคามุยตามหลังไปติดๆนะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็จะเป็นฉากลับนะครับซึ่งเราก็จะได้เจอกับไททันคาเมราแมนนะที่พี่แกเนี่ยพยายามจะลุกขึ้นยืนนะครับซึ่งสภาพตอนนี้ยับเยินไม่มีชิ้นดีเลยนะครับต่อให้แขนจะอยู่ครบนะครับแต่ว่าขาเนี่ยก็ขาดไปข้างหนึ่งแถมตามร่างกายก็มีประกายไฟพวยพุ่งออกมานะครับแล้วจากนั้นเนี่ยภาพก็ตัดไปให้เราเห็นกับไททัน Speakerman นะที่สภาพเนี่ยยับเยินกว่าไททันคาเมราแมนซะอีกนะครับขาเนี่ยขาดหมดทั้งสองข้างนะแถมแขนยังเป็นรูอีกนะครับหน้าตาก็ยับยุยี่พังไม่มีชิ้นดีเลยนะแล้วจากนั้นเนี่ยไททันคาเมราแมนก็ได้อุ้มพี่รองขึ้นหลังนะครับพร้อมกับเดินหน้าไปตามทางที่เจ้าจีเลียมเนี่ยมันบินหายไปนะซึ่งบอกเลยว่าในฉากนี้เนี่ยไททันของเราแม่งโคตรอนาถ <laughs> อนาถมากเลยนะครับสภาพเนี่ยเหมือนจะสู้ต่อไม่ไหวแล้วด้วยซ้ำนะอ้อแล้วก็เกือบลืมครับในฉากนี้เนี่ยหากสังเกตดีๆนะครับตรงตูดของไททัน Speakerman นะเหมือนจะมีเหล็กอะไรเสียบอยู่ก็ไม่รู้นะไม่รู้ว่าคุณบูมเขาตั้งใจหรือว่ามันบังเอิญก็ไม่ทราบได้นะครับแต่ดูจากสภาพแล้วเนี่ยไม่น่าจะลุกขึ้นเดินไหวเลยนะแล้วฉากถัดไปเนี่ยทางตากล้องของเรานะครับหรือก็คือคาเมล่าวูเมนนะเธอก็ได้บินลงไปยังภาคพื้นดินนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับตัวละครของกลุ่มพันธมิตรนะครับแต่ว่าทันใดนั้นเองเนี่ยก็มีใครบางคนคามุยออกมาข้างหน้าพอดีเว้ยซึ่งใครคนนั้นเนี่ยก็คือตัวละครในกลุ่มทีวีแมนนะแล้วก็น่าจะเป็นตัวละครใหม่ป้ายแดงเลยทีเดียวแล้วจากนั้นเนี่ยตัวละครตัวนี้ก็ได้พูดออกมานะครับว่า mind your own business นะครับหรือแปลเป็นไทยได้ว่าไปทำธุระของเธอนะอะไรประมาณนี้ครับแล้วจากนั้นเนี่ยแขนของคาเมล่าวูเมนที่เพิ่งขาดไปนะครับดูเหมือนว่าสภาพจะแย่ลงนะมีประกายไฟแถมมีคล้ายๆกับเลือดที่กระฉูดออกมานะครับแต่ก็ยังโชคดีนะครับหมอที่คาเมล่าวูเมนได้ช่วยเอาไว้ตอน part ที่1เนี่ยแต่ว่าใน part แรกนั้นเนี่ยพี่แกไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรแบบนี้นะมีแค่ตัวเปล่าๆนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็ไม่รู้ว่าพี่แกไปเอาอุปกรณ์รักษามาจากไหนนะครับแต่สุดท้ายแล้วเนี่ยบาดแผลของคาเมล่าวูเมนก็ถูกรักษาเอาไว้ได้นะแล้วพอรักษาเสร็จปุ๊บเนี่ยก็มีขวานจากไหนลอยมาไม่รู้ปักเข้ากลางหลังคุณหมอคาเมราแมนนะครับซึ่งคนที่ปามาเนี่ยก็คือเจ้าสวัสด mutant Skibidi Toilet นะจากนั้นเนี่ยจากข้างหลังมันนะครับก็มีใครบางคนคามุยออกมานะซึ่งใครคนนั้นก็คือน้องทีวีวูแมนนะครับเธอก็ได้ทำการปาดแป้เจ้า mutant ตัวนั้นพร้อมกับฉายแสงสีส้มแผดเผามันจนตุยเย่คาที่นะครับซึ่งก็เป็นไปตามคาดนะครับที่น้องทีวีวูแมนเธอสามารถหนีออกมาได้จากหุ่นยนต์ของเจ้าด็อกเตอร์ Skibidi Toilet นะครับแต่ว่าก็ได้รับบาดเจ็บมาเล็กน้อยเช่นกันนะครับมีบาดแผลตามตัวตามหัว นิดๆนะครับไม่ได้เป็นอะไรมากนะแล้วจากนั้นเนี่ยจู่ๆนะครับก็มีเสียงปืนกับเสียงกรีดร้องของมนุษย์เนี่ยดังมาจากไหนไม่รู้นะครับแต่ที่รู้แน่ๆเลยก็คือเสียงปืนเนี่ยมันเหมือนกับเสียงปืน AK จากเกม Counter Strike เลยนะหากใครเคยเล่นหรือว่ากำลังเล่นอยู่เนี่ยน่าจะคุ้นเสียงปืนกระบอกนี้เหมือนกับผมนะครับแล้วฉากถัดไปเนี่ยพอได้ยินเสียงแบบนั้นนะครับ Camerawoman ของเราก็ได้มุ่งหน้าไปยังต้นทางของเสียงเมื่อตะกี้เลยนะครับซึ่งเธอก็ได้เข้าไปในอาคารนะแต่ว่าในฉากนี้เนี่ยทำไมประตูมันเปิดเองก็ไม่รู้นะครับหรือว่าอาจจะเป็นประตูอัตโนมัติก็เป็นได้นะและจากนั้นเนี่ยพอเธอเข้ามาในตึกได้แล้วใช่ไหมเธอก็ได้เจอกับเจ้า Skibidi Toilet 2ตัวนี้นะครับที่ตัวหนึ่งเนี่ยน่าจะมาจากภาพ spoil ก่อนหน้านี้ที่หลุดมาจากดอมสตูดิโอนะครับซึ่งทีแรกเนี่ยผมคิดว่าภาพนี้จะเป็นภาพปลอมหรือเปล่านะแต่ก็ไม่ได้สนใจอะไรมากนักนะครับจึงปล่อยผ่านนะแต่ว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยในฉากนี้ก็ยืนยันแล้วนะครับว่าภาพ spoil ที่หลุดมานั้นคือภาพ spoil จริงๆแท้แน่นอนนะครับน้อง Camerawoman ก็ได้ยิงปืนจัดการเจ้าคนโถส้วม2ตัวนั้นระเบิดตู้มนะครับศพนักวิจัยเนี่ยกระเด็นมาเลยนะแล้วพอหันหลังกลับไปทีนึงเนี่ยก็มี Skibidi Toilet ขากลอีก2ตัวนะครับซึ่งเธอก็สามารถจัดการลงไปได้แบบไม่ยากเย็นอะไรมากนักนะครับแล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะได้เจอกับศพของมนุษย์อีกแล้วนะซึ่งดูเหมือนเพิ่งตายไปหมาดๆเลยนะครับมือเนี่ยยังมีเนื้อมีหนังขาวจั่วอยู่เลยนะครับพร้อมกันนั้นข้างศพก็คือปืน AK เว้ยใช่แล้วครับผมคิดว่าเสียงปืนตะกี้เนี่ยน่าจะมาจากตัวละครตัวนี้นะครับที่ได้ยิงปืนต่อสู้กับเหล่า Skibidi Toilet แต่ว่าก็ตุยเย่ลงไปนั่นเองครับแล้วฉากต่อไปเนี่ย Camerawoman ก็ได้เดินไปยังหน้าประตูบานหนึ่งนะซึ่งเธอเนี่ยก็เปิดไม่ออกนะครับเธอจึงได้ใช้เท้าพังประตูเข้าไปนะพอพังประตูเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราก็จะได้เจอกับตัวละครเหล่านี้เลยนะครับซึ่งอย่างที่เห็นเลยนะครับว่ากลุ่มตัวละครนี้เนี่ยเขายังเป็นมนุษย์ธรรมดาอยู่เลยนะครับซึ่งทาง Camerawoman เองดีที่ยั้งมือไว้ทันนะครับไม่ฆ่ามนุษย์ตุยเย่ไปสักก่อนนะแล้วจากนั้นเนี่ยหนึ่งในทหารนะครับก็ได้บอกให้พรรคพวกหยุดยิงก่อนนะพร้อมกับถาม Camerawoman ไปว่าเธอเนี่ยเป็นมิตรหรือศัตรูนะซึ่งทาง Camerawoman ก็ไม่ได้ตอบอะไรนะครับเพียงแค่ยกนิ้วกดไลค์ไปก็เท่านั้นนะครับแล้วจากนั้นฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามาเนี่ยก็ตัดจบลงไปแต่เพียงเท่านี้ครับแต่เดี๋ยวก่อนครับในฉากนี้เนี่ยมันมีอะไรบางอย่างแปลกๆนะครับไม่รู้ว่าคุณผู้ชมได้ทันสังเกตกันหรือเปล่านะว่าในบรรดามนุษย์ที่เหลืออยู่ในห้องนี้เนี่ยทุกคนเขาใส่หูฟังกันหมดเลยนะยกเว้นคนคนหนึ่งครับใช่แล้วครับไอ้เจ้าหมอนี่เลยแล้วนอกจากนั้นนะครับในฉากการพบเจอกันเนี่ยมนุษย์คนนี้นะครับเขามีท่าทีแปลกๆเว้ยหัวเขาสั่นแปลกๆนะครับแถมทำปากเหมือนเหล่า Skibidi Toilet เลยนะหรือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยมนุษย์คนนี้ก็คือเหล่า Skibidi Toilet หรือเปล่านะครับอันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะแต่ดูยังไงเนี่ยมนุษย์คนนี้โคตรมีพิรุธเลยครับส่วนมนุษย์คนอื่นๆเนี่ยก็ยังไม่มีข้อมูลอะไรมากนักนะครับมีแค่ทหารกับคนธรรมดาน่าจะเป็นนักวิจัยหรือเปล่าส่วนผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่าเขาเป็นใครนะไม่มีข้อมูลอะไรเลยเอาไว้มีข้อมูลมากกว่านี้เราค่อยมาวิเคราะห์เจาะลึกกันอีกรอบหนึ่งนะครับอ้อเกือบลืมเลยในฉากนี้เนี่ยเราจะได้เห็นกับจอคอมพิวเตอร์ที่อยู่มุมล่างขวาเว้ยหรือว่าแท้จริงแล้วเนี่ยอันนี้มันอาจจะเป็น Easter egg ของเผ่าพันธุ์ใหม่หรือเปล่าเนี่ยผมก็โยงไปเรื่อยนะครับซึ่งทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยคงต้องรอติดตามกันต่อไปนะครับ ก็จบไปที่เรียบร้อยแล้วนะสำหรับฉากลับที่ถูกเพิ่มเข้ามานะครับแล้วก็ฉากที่คุณอาฟักบูมเนี่ยแอบไปปรับเสริมเพิ่มเติมแต่งมานะคิดเห็นกันอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เอาไว้ใต้คลิปได้เลยส่วนวันนี้ผม guywalker หมดเวลาแล้วนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่ในโอกาสหน้าสวัสดีครับ